ทุกคนมาทำแมงกะพรุนหัวกระสุนกัน แต่อันนี้เรามาทำตรงครัวนะพอดีพ่อทอดไก่ไว้อยู่ นี่นะเรามาทำตรงครัวนะเพราะเราต้องทอดไก่ให้พ่อด้วย นี่นะคะแมงกะพรุนหัวกระสุนคือแบบอยากกินมาทั้งชีวิตแล้วอ่ะคืออยากขอบคุณคนที่ซื้อมาให้กระสุนคนทอดเอง มันมีกี่ตัวไม่รู้อะเดี๋ยวเราจะมา เริ่มกัน
โทรศัพท์แม่ในสอน เอาเลยตามสะดวก
โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำกันเดี๋ยวเรานะคะก็จะเอาตะแกรงนะ แบบมีรูนะแล้วก็ถ้วยใบหนึ่งแล้วก็จะเอาตะแกรงมาเคาะตรงถ้วยนะคะแล้วก็จะมาฉีกตรงนี้กันเลยนี่ เป็นหนึ่งแค่เจมจำสตาสตา ตื่นเต้นตื่นเต้น ทุกคนดูสิตัวใหญ่มากให้ดู จะให้ดู ตัวใหญ่มากเนี่ย ถ้ามันหมดก่อนก็ขอจะมาต่อ EP 2นะแต่อันนี้มันยังไม่หมด แล้วก็จะเอามาล้างน้ำก่อน เนี่ยเราก็จะมา ล้างแมงกะพรุนกันก่อน ไม่น่ากลัว ถ้ามันจบก่อนก็ขออภัย มาดูแมงกะพรุนเร็ว แม่ก็พูดแล้ว ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ คือใหญ่มากเลยอ่ะทุกคนดูสิ มันใกล้จะจบแล้วอาจจะต้องมาต่อ EP 2นะแต่ตอนนี้มันแบบ ไปห้าตัว เดี๋ยวเราก็จะรอน้องก่อน แล้วก็จะสะบัดเราหนีนะ เอาจริงๆนะไม่อยากทิ้งซองแมงกะพรุนหัวกระสุนเลยมันจะจบแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายแล้วมาต่อ EP 2